สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำคุกกี้โฮลวีทธัญพืช สูตรนี้ใส่เครื่องเน้นๆ แถมได้ประโยชน์จากกากใยโฮลวีตเคี้ยวกรุบกรอบรสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมธัญพืชสำหรับใส่ในเนื้อคุกกี้กันก่อนค่ะ เพื่อนๆสามารถเลือกชนิดที่ชอบได้เลยนะคะ ส่วนของแม่ซีในวันนี้ก็จะมีเมล็ดฟักทอง เมล็ดทานตะวัน เม็ดมะม่วงหิมพานต์แบบซีก เมล็ดอัลมอนด์ มีทั้งแบบไม่ติดเปลือกแล้วก็ติดเปลือก เม็ดแตงโม แครนเบอรี่อบแห้ง งาขาว แล้วก็งาดำค่ะ ตั้งกระทะเราจะนำธัญพืชทุกอย่างยกเว้นแครนเบอรี่นำมาคั่วนะคะ ถ้าใครไม่คั่วใช้วิธีอบก็ได้ค่ะ เททุกอย่างลงไปเลย คั่วตลอดเวลาจนกระทั่งสุกหอมนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆด้วยนะ เนี่ยนะคะ หลังจากที่คั่วด้วยไฟอ่อนด้วยความใจเย็นมาสักพักหนึ่งถั่วก็เริ่มสุกแล้วค่ะ ให้เน้นที่งาเป็นหลักนะคะ ให้เขาสุกหอมกลิ่นโชยขึ้นมาเตะจมูกเนี่ยเป็นอันใช้ได้ค่ะ ถั่วพวกนี้สุกพอดีก็พอค่ะ ไม่ต้องให้สุกมาก เพราะยังไงเวลาอบขนมเนี่ยก็จะมีความสุกขึ้นมาอีกนะคะ ยกลงค่ะ แล้วก็พักให้เย็นสนิทนะคะ ระหว่างรอให้ถั่วเย็นเราก็มาดูวัตถุดิบตัวอื่นกันค่ะ ก็จะมีเนยสดรสจืด เนยเนี่ยจะต้องมีความนิ่มแต่ยังเย็นอยู่นะคะ ไข่ไก่เบอร์2 1 ฟอง น้ำตาลทรายไม่ฟอกสี กลิ่นวานิลา น้ำตาลทรายแดงหรือว่าน้ำตาลโอทึงนะคะ ผงฟู เกลือป่น หัวนมผงสำหรับทำเบเกอรี่ และสุดท้ายก็คือแป้ง ซึ่งวันนี้แม่ซีจะใช้แป้งด้วยกันทั้งหมด 2 ชนิดก็คือแป้งสาลีอเนกประสงค์ และตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญเลยค่ะ ในการเพิ่ม texture หรือว่าเพิ่มกากใยให้กับคุกกี้ของเรา นั่นก็คือแป้งสาลีโฮลวีทชนิดหยาบตรา UFM ค่ะ
แป้งโฮลวีทชนิดหยาบตรา UFM ผลิตจากโฮลวีต 100% ไม่ผ่านการขัดสีหรือฟอกขาว ปราศจากสารกันเสียดีต่อสุขภาพ อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการ และเส้นใยอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย โม่สดใหม่จากโรงงาน UFM ในประเทศไทย และนอกจากแป้งโฮลวีตแล้วยังมีแป้งสาลีอีกหลายตัวที่เราคุ้นเคยกัน ไม่ว่าจะเป็นแป้งตราว่าว แป้งขนมปังหงขาว แป้งบัวแดง แป้งพัดโบก และตัวใหม่ล่าสุดก็คือแป้งโฮลวีตค่ะแป้ง UFM คุณภาพทุกถุงวางใจได้ เป็นแป้งข้าวสาลีเจ้าแรกในไทย ที่ผู้บริโภคไว้ใจมายาวนาน 60 ปี ใส่ใจตั้งแต่การนำเข้าเมล็ดข้าวสาลีเกรดพรีเมียมจากต่างประเทศ แล้วนำมาผ่านกระบวนการผลิตด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยในไทย เพื่อให้ได้แป้งข้าวสาลีที่มาตรฐานเท่ากันทุกถุง
เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยการร่อนแป้งก่อนนะคะ ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ตราว่าวลงไปค่ะ ตามด้วยนมผง ผงฟู ร่อนเข้าด้วยกันค่ะ จากนั้นก็เติมเกลือลงไป ตามด้วยแป้งโฮลวีทชนิดหยาบ UFM ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็มาตีเนยกับน้ำตาลนะคะ ใส่เนยสดลงไปค่ะ และน้ำตาลทั้งสองชนิดเลยนะคะ ตีเนยด้วยสปีดกลางจนกระทั่งขึ้นฟูค่ะ เนี่ยนะคะ ตีจนกระทั่งเนยขึ้นฟูขาวแบบนี้เลยค่ะ ทำการปาดอ่างหนึ่งรอบนะ จากนั้นก็ใส่ไข่ไก่ลงไป ตามด้วยกลิ่นวานิลา แล้วก็ใช้สปีดกลางเนี่ยแหละค่ะ ผสมให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ พอเข้ากันดีแล้วก็ใส่แป้งค่ะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะคะ ตีด้วยสปีดต่ำให้เข้ากันใช้เวลาสักประมาณ 1-2 นาทีก็พอค่ะ เนื้อแป้งที่ทำเสร็จแล้วก็จะมีความข้นเหนียวประมาณนี้ค่ะ ตอนผสมแป้งเนี่ยห้ามผสมนานเกินไปนะคะ ไม่งั้นเนื้อคุกกี้จะแข็งได้ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วสุดท้ายเลยที่เราจะใส่ก็คือธัญพืชที่เราคั่วเอาไว้นะคะ ใส่ไปเลยทั้งหมด แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พอคลุกเคล้าเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ หอมมากเลยนะคะ ขนาดยังไม่ได้อบนะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปตักใส่ถาดกันเลยค่ะ ตัวถาดให้รองด้วยกระดาษไขก่อนนะคะ เพื่อป้องกันขนมติดถาด แล้วก็แม่ซีจะตักแป้งด้วยสกู๊ปไอศครีมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 4 เซนค่ะ หรือใครมีขนาดเล็กกว่าใหญ่กว่าก็ตามชอบเลยนะคะ ตักให้เต็มสกู๊ปแล้วก็วางลงไปได้เลยค่ะ อ้อจะบอกว่าแม่ซีเกือบลืมใส่แคนเบอรี่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ใส่ตามลงไปแล้วนะ แล้วก็ใช้ช้อนกดลงไปให้แบนนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ต้องให้แบนมากนะ ประมาณนี้ค่ะ สุดท้ายเลยก่อนอบเราจะตกแต่งหน้าให้สวยงามนะคะ แม่ซีมีตัวนี้เพิ่มมาค่ะ เป็นเมล็ดอัลมอนด์เต็มเมล็ดนะคะ วางไปเลย ของที่ใช้ตกแต่งหน้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องคั่วให้สุกก่อนนะคะ ใช้แบบดิบได้เลยค่ะ เพราะเวลาไปอบเนี่ยมันจะสุกไปพร้อมกับขนมเลยค่ะ โรยงานิดนึงค่ะ งาขาวงาดำนะคะ กดกดกด อ่ะ เสร็จแล้ว1อัน เสร็จแล้วเราก็จะนำไปอบกันค่ะ ให้วอร์มเตาอบล่วงหน้าก่อน 20 นาทีนะคะ แล้วเราจะใช้ไฟในการอบอยู่ที่ 150 องศาเซลเซียส ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม เป็นเวลาประมาณ 25-30 นาทีค่ะ เมื่อนำคุกกี้ออกมาจากเตาแล้ว เดี๋ยวเราจะแซะไปวางบนตะแกรงผึ่งให้เย็นสนิทนะคะ
และตอนนี้คุกกี้ของเราก็เย็นสนิทแล้วค่ะ นี่คือหน้าคุกกี้นะคะ ส่วนก้นก็จะมีสีน้ำตาลเสมอกันทั่วทั้งชิ้นเลยค่ะ เดี๋ยวมาหักดูกันนะคะว่าเนื้อคุกกี้เนี่ยมีลักษณะยังไง กรอบมากๆเลยค่ะ มาชิมกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ มาพูดถึงเนื้อคุกกี้ของสูตรนี้กันก่อนค่ะ จะเป็นเนื้อกรอบร่วนไม่ใช่กรอบแข็งนะคะ ที่สำคัญเลยเวลาเคี้ยวไปจะเจอกากใยของโฮลวีตเป็นชิ้นเล็กๆ ซึ่งมีความกรอบมากๆ เคี้ยวเพลินเลยค่ะ ส่วนเรื่องรสชาติก็จะมีความหอมมันค่ะ หอมจากเนย หอมจากกลิ่นวานิลา ความมันก็ได้จากทั้งธัญพืช แล้วก็นมผงที่เราใส่ลงไปนะคะ ความหวานเนี่ยหวานน้อย ทานเพลินๆได้เลยเหมาะสำหรับสาย healthy นะคะทำเสร็จแล้วก็แพ็คใส่ถุงคุกกี้น่ารักน่ารักแบบนี้ แม่ซีใช้ขนาด 10 คูณ 10 เซน ใส่กล่องปิดฝามอบเป็นของขวัญให้กับคนที่รักได้เลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ และถ้าหากใครสนใจจะซื้อแป้งสาลีโฮลวีทชนิดหยาบตรา UFM สามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำและร้านจำหน่ายวัตถุดิบอาหารและเบเกอรี่ทั่วประเทศเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ